สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆ มาฝาก หนึ่ง คันนะครับ เป็น ห้า ประตู Honda Jazz นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดง ปี สองพันสิบ ครับ คันนี้สภาพสวยไม่เคยชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำหน้าเดิมท้ายเดิมครับ รถสภาพดีเกรดพรีเมียมเลยครับ ตัวนี้ใครที่กำลังหาแจ๊สนะครับ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ผ่อน ห้าถึงหกพัน โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ ใครถูกใจมาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้สวยทั้งคันนะครับ ตัวนี้ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนปัจจุบันนะครับ ดูแลดีดูแลถึงนะครับ คันนี้ให้เกรดพรีเมียม สาม เอ ไปเลยครับ ใครที่ชอบนะครับ ห้า ประตูแจ๊สนะครับ ราคาสภาพคันนี้สวยสมบูรณ์มากๆเลยครับ ถูกใจชมเช็คดูรถทดลองขับ ใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ ผ่อนชิวๆเน้นใช้งาน เอาไปเดินทาง เอาไปต่อยอดนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ยางดอกเต็ม ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะหนังสีดำ สภาพเดิมแบบนี้เลยครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ครบสมบูรณ์ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ใช้งานได้เลยครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจ เป็นมือเดียวป้ายแดงดูแลมาดีมากๆนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ สำหรับไมล์เป็นไมล์แท้นะครับ การันตีสภาพนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยมากๆนะครับ ใครที่หาแจ๊สนะครับ รับรองไม่ผิดหวัง มาดูโดนทุกคนแน่นอนนะครับ พร้อมชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครที่ถูกใจมาชมได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ มาชมเช็คได้ครับ ไมล์แท้แน่นอนการันตีเช็คศูนย์ได้เลยครับรถสวยสมบูรณ์สวยทั้งคันนะครับ คันนี้ราคาสภาพ ถ้าท่านกำลังหารถสภาพเดิม ราคาดี คันนี้สวยมากเลยครับ แอดมินกล้าการันตีว่าไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ น็อตฝากระโปรงนี่เดิมๆเลยครับ ไม่เคยขันเลยครับ แสดงว่าของดีจริงครับ เพราะส่วนมากถ้ารถชนเนี่ย ฝากระโปรงหน้าท้ายเนี่ยมันจะต้องรื้อครับ ต้องขัน ต้องแก้ ต้องทำ แต่นี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่สนใจถูกใจก็มาเช็คมาชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ท่านคงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกได้นะครับ สำหรับแจ๊สตัวนี้ สวยจริงครับ ดูรูปกันยาวๆได้เลย หรือถ้าใครชอบจริงก็ไลน์มาได้ครับ ติดต่อมาได้ตลอดนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บ้านไกลบ้านไกลก็จะส่งให้ได้หมดนะครับ จะสดจะผ่อนก็เตรียมเอกสารเตรียมตัวนะครับ เดิมจริงครับ ทั้งเดิมทั้งหน้าและท้ายนะครับ อยู่ครบหมดเลยครับ